บอลแนะนำก่อน บอลกล้าแนะนำ
บอลการแนะนำ
ว่าเห็นขางัว
<laughs> นี่ นี่นี่นี่
ว่าเห็นในซุปนี่ปากดำหมดทุกคนเลย
ปากแลแลเบิด
ปากแดง
ปะทะ ค่ะค่ะสุดยอดสุดยอด
เพราะว่าเขาจะดึง เพราะเขากลุ่มเราครับ ก็แนวทางในการสร้าง มันไม่สามารถ
เสียเอ็มเจ
แล้วก็
Official
ต้องเรียกคู่ต้องเรียกคู่
เสียเอ JO1
เดี๋ยวผมจะมี อันนี้เดี๋ยวผมจะมีการเดี๋ยวจะแจกฟอนต์สมาชิกทุกคนแล้วก็สอนวิธีการใช้ ครับผม
ครับโอ้
เราเข้าไปเรียกมัน
ไม่เพื่อนจะทำคลิปแล้วก็แชร์มาที่บ้านเรา
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยว
เราก็ได้เรียนรู้
คันส่งในกลุ่มเฟซบุ๊กได้ก็ส่ง
เออ อันนี้เด้อ
ส่งในกลุ่มบ่ได้ก็สิอาจสิสร้างไลน์
ค่ะ
แม่นแม่น
เพราะฉะนั้นก็ add ไลน์
อัน JO1 เอเจส่งมานี้
ครับ
หาประธานได้เลย เดี๋ยวประธานแจกมาต่อค่ะ
ครับผม ครับผม
คนรุ่นใหม่ไฟแรง
ผู้บริหารมันจะคุยกันเองดอก
เอ้ยยาสลายาสลามุสู
น่าจะเพียงพอนะครับ JO1
ว่าเราเห็นเอาอีกรุ่นมันสอน
อาเชิญค่ะ นี่นี่นี่ เออ คุณแม่คักบอก
ก็ได้เฮ้อโอ้ยถ่ายรูปกันอีกกันเฮ้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ
เดี๋ยวฝากน้องฝากลูกสาวอีกคน
เออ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 
แทบช็อกกันตอนเนี้ย
แทบช็อกแทบช็อก
เดี๋ยวตอนนี้
ได้ไฟจากพ่อพ่อแหว่งน้องอุ้มครับน้องอุ้มเพชรลำเพลินนะครับ
น้องอะไรนะ น้องอุ้ม ค่ะ โอเคโอเคโอเค
ไออุ้ม
ไอ้อุ้มอย่างแน่
ไออุ้มนี่เป็นภาษาไทยด้วยค่ะ JO2 Official ค่ะเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วค่ะฝากนั่นไปด้วยค่ะ
โอเค เดี๋ยวตาม เดี๋ยวแม่แม่ตาม เดี๋ยวตาม เดี๋ยวไปคอมเมนต์
เดี๋ยวจะส่ง
คอมเมนต์ไปด้วยค่ะ
แต่ละช่องให้ทางไลน์
ค่ะ อันจากก่อนหน่อยนึงเดียวนิดนึงนิดนึงหมอลำหมอลำน้อยนึงน้อยนึง น้อยนึงน้อยนึงเอาน้อยเดียว
แคนแคนลูกแคนแคน
อยู่ไหนบนเนาะวันนี้
ได้
มาขอลองต้องทำใจนอกเพื่อนเตือนใจโตไว้จักหน่อย เขาบังไปมีจอยผู้ค่อยเกิดนั่นแม่นเขา
เอ๊ ถ้าอยากฟัง